เชือกมัดก้อนฟางเก่าครับ แบบนี้อย่าฟ้าวทิ้งครับ มีประโยชน์อีกเยอะครับ สิเฮ็ดอีหยังเข้าไปเบิ่งนำกันเลยครับพี่น้อง เฮานำเชือกมัดฟางนะครับ มาแบบนี้เลยครับ เอามาใส่กับนี่ครับ เหล็กที่เป็นเขาเอิ้นโครงรถยนต์นะครับ ที่มีแผงทั้งข้างกันนะครับ อันนี้คือตัวกั้นท้ายเขานะครับ เฮาฟางใส่แบบนี้นะครับเด้อ หลังจากที่เฮานำเชือกฟางใส่เหล็กแล้วนะครับ ให้เฮานำเส้นเดียวจังซี่นะครับ มาขอดตรงนี้นะครับ ขอดตรงนี้นะครับ ขอดครับ เพื่อที่จะให้เขารูดแบบนี้ได้นะครับ เฮาก็นำมาขอดข้างบนนี่ครับ นี่ครับ ขอดไว้ แล้วเฮาก็มาตัดเชือกครับ ตัดเชือกนี่ครับ แบ่งครึ่งทุกเส้นนะครับ นี่ ถ้าเกิดว่ามันบ่พอ พี่น้องก็เอามาเติมนะครับ เพราะว่าเหล็กมันยาวนะครับ เหล็กมันยาว อันนี้เฮาก็ตัดเชือกแบ่งครึ่งครับ หลังจากที่เฮาแบ่งครึ่งเชือกแล้วบ่ครับ เฮาก็นำนะครับ คู่ที่หนึ่งนะครับ คู่ที่หนึ่ง คู่สองมามัดใส่กันนะครับ พี่น้องมักตาห่างแบบนี้ พี่น้องก็มัดตาห่างครับ พี่น้องมัดตาถี่ พี่น้องก็มัดตาถี่นะครับ ผมก็สิมัดตา กะว่าพอดีพอดีนะครับ แบบนี้นะ ประมาณขนาดนี้นะครับ พี่น้อง นี่ครับ คู่หนึ่งกับคู่สองมามัดกันครับ นี่ครับ อยู่ประมาณนี้ เอาคู่สามมามัดที่คู่สองครับ เอาให้มันพอดีกันนะครับ มันก็สิงาม นี่ครับ ประมาณนี้ นี่ครับ ก็เอาคู่สามมามัดที่คู่สี่แบบนี้ครับ ก็ดีกว่าเฮาทิ้งนะครับ นำมาให้มันเกิดประโยชน์นะครับ เฮาก็มามัดเรื่อยๆครับ แบบนี้เด้อครับเด้อ เทื่อที่สองครับ ก็นำเส้นที่หนึ่งครับ นำเส้นที่หนึ่งเด้อพี่น้อง นำเส้นที่หนึ่งก็นำเส้นที่สองมามัดด้วยกันครับบัดนี้ นี่ครับ แล้วก็นำเส้นที่สอง เอาเส้นที่สามกับที่สี่มามัดด้วยกันครับ คล้ายๆกับสานเปหรือว่าสานแหนะครับ แต่เฮาบ่ได้ใส่อันกีมด้ายครับ แค่เฮายืนมัด มัดเอามัดจังซี่ครับ ง่ายๆครับ นี่ครับ ก็สิเป็นประมาณตามนี้นะครับ เห็นบ่ อันนี้ข้อที่หนึ่งครับ อันนี้ข้อที่สอง อันนี้ข้อที่สามครับ ข้อที่สามเฮาก็เอาเส้นที่สองครับ ก็เส้นที่สามนะครับ นี่สองกับสามมามัดครับ ก็สิเป็นตาจังซี่นะครับ คือจั่งเฮาสานแหนะครับ เห็นบ่ จั่งเฮาสานแหหรือว่าเฮาสานเปนะครับ เฮาก็เอาเส้นที่ 4 ครับ กับเส้นที่ 5 มามัดกัน มันก็สิเป็นตาครับ เป็นตาข่ายครับ เป็นตาข่ายแบบนี้ครับ นี่ครับ อันนี้ก็คือถักเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ประมาณนี้นะครับ พี่น้องเห็นบ่ อยู่ก้นรถนายฮ้อยนะครับ ที่เพิ่นเอาไปขนงัวขนควายนะครับ เพิ่นก็เฮ็ดแบบนี้แหละครับ นี่ครับ แบบนี้ครับ ยืดแบบนี้เลย ประโยชน์ของการถักอย่างที่สองก็คือนะครับ เอาไปคลุมของนะครับ หลังรถกระบะนะครับ แบบนี้ครับ เพิ่นปลดออกไปแล้วเพิ่นก็ไปคลุมของ บ่ให้ของปลิว บ่ให้ของตกรถนะครับ หลังรถกระบะนะครับ เพราะว่ามันเป็นตาข่ายครับ เฮาก็เอาเชือกห้อยนำขอบนะครับ แล้วก็ไปปกของอยู่หลังรถกระบะนะครับ ประโยชน์อันที่สามก็คือนะครับ ให้พี่น้องเอาเชือกห้อยนะครับ เฮ็ดเป็นพงตรงกลางแล้วเอาก้อนฟางใส่ครับ แล้วก็ห้อยไว้ให้งัวกินฟางครับ นี่ครับ ประโยชน์อันที่สามนี่ครับ ประโยชน์อันที่สี่นะครับ สำหรับตาข่ายแบบนี้นะครับ ก็คือเฮาสามารถเอาไปล้อมกันหมาก็ได้นะครับ เข้าแปลงผักเฮานะครับ ประโยชน์ก็มีอยู่สามสี่อย่างนะครับ ถ้าพี่น้องนำไปต่อยอดหลายกว่านี้ก็ได้นะครับ ถูกใจคลิปแบบนี้คิดว่ามีประโยชน์นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ แล้วก็กดติดตามให้นำเด้อครับเด้อพี่น้องเด้อ พี่น้องสิบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆแบบนี้นะครับ ผมสิลงเป็นประจำแบบนี้ทุกๆมื้อนะครับ สุดท้ายนี่ก็ขอบคุณครับ ขอบคุณท่านผู้ชมทุกๆคนนะครับ ที่เข้ามารับชมนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับพี่น้อง คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ